ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
วันวานที่ภาคเพียร สู่วัยเกษียณที่ภาคภูมิ วันเวลาหมุนเวียนเปลี่ยนผันผ่าน กับชีวิตราชการสายงานสอน พร่ำสอนศิษย์อย่างห่วงหาเอื้ออาทร ศิษย์แรมรอนคอยชี้ทางจนได้ดี ถึงเวลาให้ครูได้หยุดพัก คุณความดีมีประจักษ์เป็นหลักฐาน แม้เกษียณอายุราชการ แต่ผลงานของครูยังก้องไกล ครูถึงคราจุดเปลี่ยนในชีวิต พวกเราน้อมมุทิตาจิตพิสมัย เคารพนอบน้อมครูด้วยหัวใจ จักเชิดชูเกียรติครูไว้ตลอดกาล
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ
ประวัติส่วนตัว
และได้ทำ
นางสินธพร ภูทัศน์ เกิดเมื่อวันที่ เก้า เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ บ้านเลขที่ เก้า หมู่ เจ็ด ตำบลดอนนางหงส์ อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม ประวัติการศึกษา จบชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงเจ็ด โรงเรียนบ้านนาถ่อนใหญ่ ปัจจุบันคือโรงเรียนนาถ่อนวิทยานุกูล เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม โรงเรียนธาตุพนม เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบ จบประกาศนียบัตรวิชาการศึกษา วิทยาลัยครูสกลนคร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง จบประกาศนียบัตรประโยคครูพิเศษ มัธยม โดยศึกษาด้วยตัวเอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก จบสสบ ประถมศึกษา มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ประวัติการรับราชการ รับราชการตำแหน่งครูเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ที่โรงเรียนบ้านพลบกหัวขัววิทยา รับราชการตำแหน่งครู คศสอง เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ที่โรงเรียนดอนนางหงส์บุรพาสงเคราะห์ รับราชการตำแหน่งครู คศสาม เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ที่โรงเรียนดอนนางหงส์บุรพาสงเคราะห์ ความรู้สึกและความภาคภูมิใจ ตลอดชีวิตของการเป็นครู มีความตั้งใจทำหน้าที่ของการเป็นครูอย่างเต็มที่และเต็มความสามารถ มีความภาคภูมิใจที่เป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนานักเรียน ให้สามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในชีวิตตลอดเวลาการเป็นครู ยังได้รับมิตรภาพที่ดีจากคุณครูทุกๆท่าน ได้รับความรู้สึกดีๆ จากนักเรียนทุกคนที่เข้ามาเติมเต็มและให้ชีวิตการเป็นครูที่สมบูรณ์แบบ ประวัติครอบครัว นางสินธพร ภูทัศน์ ได้สมรสกับนายสนิท ภูทัศน์ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนนาถอนท่าวิทยาคาร มีบุตรธิดาจำนวนสี่คน ครูสินธพร ภูทัศน์ เป็นผู้ที่มีอัธยาศัยดี มีความขยันหมั่นเพียร มุ่งมั่นในการทำงาน ซื่อสัตย์และเสียสละตนเพื่อประโยชน์ส่วนรวม โดยท่านถือคติพจน์ที่ว่า สำนึกในหน้าที่ มีความรับผิดชอบ รอบคอบซื่อสัตย์ เคร่งครัดคุณธรรม นำตนเพื่อประโยชน์ส่วนรวม ภารกิจอื่นใดนั้นทำได้ไม่ยาก แต่ภารกิจตรากตรำ เนิ่นนาน ให้ครบวาระสมบูรณ์นั้น แสนยากยิ่งกว่า คุณครูสินธพร ภูทัศน์ แบกรับภาระที่ยิ่งใหญ่ เป็นผู้สร้างคนให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ คุณงามความดีของท่าน จะอยู่ในใจของนักเรียนดอนนางหงส์บูรพาสงเคราะห์สืบไป
สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึด มั่นหัวใจ ใน หลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง ความดีตลอดไป